มาดูเรื่องราวของน้องลิซ่ากันบ้างนะครับท่ามกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดราม่าถาโถมกันมากมายนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ของเธอเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ายิ่งมีดราม่านะครับจะยิ่งมีผู้ติดตามเพิ่มเข้าไปอีกล่าสุดก็แซง Justin Timberlake นะครับไปไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ หลายข่าวดีเกี่ยวกับลิซ่าและลิษามโนบาลสมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ล่าสุดก็มีทั้งเรื่องที่เธอเนี่ยทำยอดผู้ติดตามผ่านทาง ไอ จี ถึง หกสิบสองจุดสอง ล้าน followers แซง Justin Timberlake ดาราศิลปินหนุ่มชาวอเมริกันที่โด่งดังมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ กับบอยแบนด์วง เอ็นซิง จนกระทั่งมาปล่อยงานเพลงเดี่ยวกว่ารางวัลแกรมมี่แล้ว สิบ ตัวโดยลิซ่าวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ขึ้นแท่นคนดังของโลกครับที่มีจำนวนผู้ติดตามทาง ไอ จี สูงที่สุดเป็นลำดับที่ สี่สิบเก้า และแน่นอนว่าใน ห้าสิบ อันดับแรกของการจัดอันดับนี้มีลิซ่าเป็นคนไทยอยู่เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นด้วยนั่นจึงทำให้เธอนั้นยังครองแชมป์เซเลบไทยจำนวนผู้ติดตาม ไอ จี สูงสุดรวมทั้งไอดอล เคป๊อป ที่มีผู้ติดตาม ไอ จี สูงสุดด้วยครับ